บอกเลยขายดีทุกวัน ขายดีทุกวัน ขายดีจัดเลยร้านเนี้ย วันธรรมดาก็หมด ถ้วยละ20ร้านนี้ขายดีทุกวันไม่มีวันไหนเลยที่ขายไม่ดี วันที่ขายไม่ดีก็คือวันที่ไม่ได้ขาย <laughs> วันที่ขายไม่ดีก็คือวันที่ไม่ได้ขายร้านเนี้ยขายดีทุกวัน นี่ ดูเด็20 บาทเดี๋ยวดูมาดู นี่20 บาทขายดีจัดเลยร้านเนี้ย หมดทุกวัน ไม่เคยที่จะไม่หมดร้านเนี้ยไป อยู่กับพี่ยามา11 เดือน อยู่กับพี่ยาถ้าไม่มีความสุขน่าจะไปนานแล้วนะอันเนี้ยบอกได้เลยน่าจะไปนานแล้ว แล้วก็ นี่ดูข้าวหลามเจ้าแรกเจ้าเดียวเจ้าสุดท้าย
หนึ่งเดียวคนนี้
เหนียวแน่นร้านเนี้ย ลูกค้าเหนียวแน่นมาก
เหนียวแน่นมากค่ะ
พูดเลยหนูพูดเลย
ลูกค้าเหนียวแน่นลูกค้าเยอะลูกค้าก็ยังสั่งประจำ
ลูกค้าก็ชอบบ่นนะมาอะไรหมดทุกทีเลย
ใช่
มีแต่ลูกค้าบ่น
ลูกค้าบ่นว่า มาทีไรก็ไม่ได้กินเพราะว่าหมดเร็ว
คุณแม่อะไรครับ
ไปห่อหมกหน้าทะลัก20 บาท
อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
ยังเหนียวแน่นไปเนี่ยลูก โตเนาะอ่ะห่อหมกหน้าทะลักห่อละ20กระทงละ20นะ ลูกค้ายังอยู่ยังไม่ไปไหนยังขายดีเหมือนเดิม ขายดีเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือแม่ค้าดูสวยกว่าเดิมไป
แลดูอวบขึ้นนั่นน่ะ
คนมีพุงเขาเรียกว่าคนมีเงิน
เ
โอ้
คนมีพุงเขาเรียกว่าคนมีเงินมา
เราพุงเงี้ย
ฮะ
พุงเงี้ย
มีเงินเยอะ เอาร้านนี้นะโหขายดี ทำไม่ทันเลยนะนี่ ทำไม่ทันเลย
ปั้นไปขายไป
นี่ คือของเขามันเด้ง
เด้ง
มันเหนียวมันนุ่มมันอร่อยนะเนี้ย อันนี้มาสัมผัสเองมาสัมผัสเองอีก
ครับผมมา
อยากรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนมาสัมผัสเองซื้อ10แถม1
ครับมากันเยอะ
ร้านนี้ซื้อ10แถม1
วันนี้มีหมูโล100นะ
มาทุกวันใช่อันนี้มาทุกวันเลยนะ ไม่เคยหยุด ไม่เคยหยุดในร้านเนี้ยมาทุกวัน
คุณแม่บอกว่าพี่ยาสวยจังเลยค่ะเล็บสวยยังไม่หลุดอีก
ไม่หลุดอันนี้เล็บตั้งแต่วันเกิด
ดูดิครับขอจำได้ไหม
นะ
FC จำได้ว่า
ใช่ตั้งแต่วันเกิด
ไม่ตั้งแต่ยังไม่หลุดอีก
อันนี้ร้านขนมถ้วยเฮ้ยทำไมป้ายเป็นแบบนี้ อ่ะ ราคากล่องละ20เพิ่มเติมคือได้ขายกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยเนาะ ดูหน้าตาเขาสิ มีความสุขไม่มีความสุขดูหน้าตาเขาเลยเนาะ ดูหน้าเขาเลย
ส่งออเดอร์ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
บอกเขาดิ ปกติไม่พูดเยอะเจ็บ
ให้พูดเยอะกว่านี้นะ
มีความสุขก็ดูที่หน้าตา
โกดังพี่ญาคนรุมคลองสามคลองหลวงปทุมธานี
ใช่มากันเยอะๆโอ้ยร้านนี้สุดยอด
อันนี้ใส่ถุงทำไมอ่ะ
ร้านนี้
ใส่ถุงทำไม
เขาสั่งไว้
เขาสั่งออเดอร์
โอ้
มาทุกอาทิตย์
พี่ยาจะบอกว่าคนไหนมาโรงงานเราไม่กินขนมตาลเจ้านี้คุณน่ะพลาด
ตั้งออเดอร์นี่
พลาดมากเลยนะเพราะว่าร้านเนี้ยเป็นขนมตาลที่อยู่ในใจพี่ยาคือ อร่อยที่สุดในโลกเลยอันเนี้ย เป็นขนมตาลที่อร่อยที่สุดในโลก จริงๆอันเนี้ยมาสัมผัสกันเอง ถ้าใครไม่ได้สัมผัสมาเดี๋ยวพี่ยาชิมให้ดูนะ นี่นะนี่ไม่จาแต่ขายอย่างเดียว
ไหนเดียว
เต้าหู้ทอดร้านนี้สุดยอดแล้ว
แม่ค้าไม่ค่อยพูด
แม่ค้าพูดไม่เก่งแต่จริงใจ อันนี้แม่ค้าพูด
ขอบคุณครับสวัสดี
นี่ดูพี่ยาดู
800 กว่าคนดู
คุณภาพมากเลย
ดูดิดูดิเนี่ยดูดิเนี่ย
เต้าหู้โพธารามอันนี้เต้าหู้โพธาราม
ทอดขายอย่างเดียวไม่พูดเยอะ <laughs> ไปลูกไป
ไม่มีเวลาทำที่อื่นเขาทำคนเดียว
หนูฝากหน่อยลูก แล้วก็
ขนมไข่หงส์
ขนมไข่หงส์ อันนี้ก็อร่อยขายดีมากอันนี้ร้านเนี้ยอยู่มานานแล้ว
ไข่หงส์โบราณ
อยู่มานานมาก
ซาลาเปาทำร้านใหม่
ซาลาเปาจัดร้านใหม่
จ้ารอป้าอยู่จ้าป้าสวยๆ
ร้านนี้
ป้ายังไม่ติด
ยังไม่มา
พี่เอกร้านเนี้ยนะขายมาประมาณ10 เดือนแล้ว ร้านเนี้ยตั้งแต่อยู่ในโกดังอะจำได้ไหม จำได้ไหม
จ้านานละ
ตั้งแต่อยู่ในโกดังใหม่ๆนะตั้งแต่โกดังเรายังไม่มีหลังคา
ค่ะ ใช่ไม่มีหลังคารู้สึกจะล็อกที่3ที่พวกเราเข้ามากัน
ใช่ นะ อยู่กันมานานรู้สึกยังไง
ก็เหมือนบ้านแล้วค่ะบ้านหลังที่2แล้วนะเพราะว่าจะไปไหนก็ไม่อยากไปละเพราะห่วงอีกคนนี้มัน
<laughs>
เอาเป็นเพื่อนข้างร้านกันไปแล้ว
มันเป็นเหมือนเพื่อนกันหมดละ
ใช่
เพื่อนบ้านกันไปแล้ว
ใช่เป็นบ้านไปละค่ะ
อยู่กันเป็นเหมือนครอบครัว
มันเป็นบ้านไปละ
กลับบ้านไปเคยไปนอนคุยกันไหม
บางทีโทรหาอยู่มึงทำอะไรอยู่วันนี้ทำไมไม่มาขายวะ
<laughs> อยู่กันเป็นเหมือนเพื่อน
ใช่ที่นี่พ่อค้าแม่ค้า
เหมือนพี่เหมือนน้อง
หลายคนจะประทับใจเรื่องนี้ครับ
อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะ แม่ค้านี่จะ สามัคคีกันแล้วก็รักกันมากนะ อันนี้ก็อยู่นานแล้ว อันนี้อยู่
ครับอยาก อันนี้ก็เหมือนเพื่อน
เหมือนเพื่อน
ถ่ายเตะบอลต่อ
ใช่ขายเสร็จก็ไปเตะบอลกันต่อนะ คนในตลาดเขารักกันขายเสร็จเขาไปเตะบอลกัน
ตัวพ่อค้าไม่ได้บอลเนี่ย
ใช่คนดูเยอะไหมพี่เอก
ของเยอะครับเยอะ800อ่ะ
โอ้ ยิงดิ800 ของพี่เอก
ยังไม่รวมช่องพิยา
ของพี่เอก ของพี่เอก800สุดยอด
ของพิยาก็200แต่เงี้ย
ไม่เป็นไรนี่มันเป็นเพจสำรองไง
ครับ
นะไปแล้วก็ร้านไหนอีก
อันนี้โอ้ยดูดิดู
โอ้ยร้านนี้ไม่ได้ดีร้านนี้พ้นไม่ได้เลย
ขาหมู
นี่เห็นไหมดูไข่ดีมากร้านเนี้ย นะมีแต่วัตถุดิบดีๆนะ
อันนี้ใช้ไข่เป็ดด้วยนะ เขาไม่ใช้ไข่ไก่ใช้ไข่เป็ด
ใช่เพราะว่าสีมันจะสวย
ครับ
นี่ ผัดไทยผัดไทยร้านนี้ชื่อร้านอะไร
ให้มาดามเก่ง
ผัดไทยมาดามเก่งนะ
อืม
นี่อยากผัดว่ะ เห็นแล้วมันเคี่ยว เห็นแล้วมันเคี่ยว
แค่ดูลีลาพี่ยาก็
ใส่มาใส่มา ใส่มา เอาไปร้านอื่นต่อ ร้านนี้ก็ควรมาอุดหนุนนะ พูดเลย
ครับคนเยอะครับ เรื่อยๆกำลังทยอยเข้ามานะครับ
ค่ะโกดังพี่ญาคนรุมนะคะ
จะเริ่มเปิด
เปิดทุกวันยกเว้นวันหยุดวันจันทร์ค่ะโกดังหยุดข้าวหมูอบกุ้งหก
ไป ดูเด็กกลอง ทำ โอเคดีไป ร้านนี้ขายมานานมาก ถามว่า ขายน้ำแล้วขายไม่ดีใช่ไหม
ครับ
พี่ยาก็เอาอาชีพของพี่ยาเนี่ยให้เขาขาย
อาชีพแรกเลยเขาขายนี่ลอดช่องแก้วใช่ไหม
ขายน้ำ ลอดช่องใช่ แล้วเขาขายไม่ดีใช่ไหม
อันนี้พี่ยาขายอยู่
พี่ยาขายอยู่พี่ยาก็ยกให้เขาเลยอาชีพ
ยกให้เลย
ยกให้เลย
อันนี้ใช่ญาติพี่ยาไหม
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นญาติกันนะ
ก็เห็นข่าวว่าเป็นญาติพี่ยาไหมเหรอ
ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นญาติ คือเขาไม่มีอะไรจะขายเขาขายน้ำให้พวกเขาพูดเองให้พูดเองออกมา
ไม่มีอะไรจะขาย พี่ยายกให้เองเลยเหรอยกไอ้ตรงนี้ให้ขายเลย นี่เนี่ย ขาขายดี
ม่อน